สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับดามิเช่นเคยนะครับกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับต้น ลิ้นมังกรโกลเด้นเฟรมนะครับ พามาชมนะครับ ความสวยของเขานะครับ ใบนะครับจะมีใบสีเหลืองนะครับ นี่ ใต้ใบนะครับนี่ใต้ใบจะเป็นสีเขียวนะครับด้านหน้าจะมีสีเหลืองปนเขียวนะครับ บางใบก็จะมีสีเหลืองเยอะกว่าสีเขียวนะครับเช่นใบนี้นะครับ สองใบนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นสีเขียวนะครับส่วนใหญ่ นี่ สำหรับการปลูกนะครับอันนี้ใช้ขุยมะพร้าวผสม กาบมะพร้าวสับนะครับสับเล็กนะครับอันนี้ สำหรับการปลูกนะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์นะครับทุกคนขยายพันธุ์ มันมีหลายวิธีนะครับมันจะมีการตัดใบไปชำนะครับแล้วก็แช่น้ำนะครับ แล้วก็ หน่อนะครับแยกหน่อนะครับนี่จะมีหน่อนะเดี๋ยวผมให้ดูหน่อนะครับทุกคน นี่ อันนี้กำลังแทงหน่อขึ้นมาใหม่เลยนะครับทุกคน นี่เป็นหน่อของเขานะครับ แทงหน่อ จากโคนต้นด้านล่างนะครับ เกิดหน่อมาใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับแสงแดดนะครับก็แนะนำให้ใช้แสงแดดที่ แดดรำไรนะครับเก็บไว้ วางต้นไว้ในแดดรำไรนะครับห้ามออกแดดแรงนะครับเดี๋ยวใบเขาจะไหม้นะครับ ใบไหม้เลยนะครับถ้าใครออกแดดแรงนะครับ ถ้าอยู่กลางแจ้งก็น่าจะ ใช้สแลนนะครับสแลนดำนะครับ สักประมาณ 50-70% จะดีมากเลยนะครับ สำหรับการ ปลูกไว้ในที่แสงแดดรำไรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ต้นกำลังสวยๆเลยนะครับทุกคนแตกหน่อออกมาใหม่ด้วย เดี๋ยวหน่อเขาโตกว่านี้ผมจะขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ จะถ่ายวิธีขยายพันธุ์แบบตัดชำให้ดูด้วยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนาครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมารีวิวให้ชมกันดูนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ